ตัวแท้งตัวนี้ต้องเป็นตำนานของคลิปนี้ ยังไง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห SSR จะมาหรือเปล่า ยังไง เฮ้ย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาท Free Fire พับ จี Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย Global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม เจ็ด บาป Counter Side กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็คลิปนี้เลย มันก็ได้มีตู้ใหม่เข้ามาแน่นอนแหละนะครับ จารหมีต้องเปิดอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นตู้น้อง Lee Yumi ซึ่งตัวละครเนี้ยเป็นตัวที่ติด top rank S ของเกาหลีด้วยนะครับ เป็นตัวแท้งที่มี skill หลบได้ มันไม่ธรรมดานะเนี่ย บางเกมนี่คือไม่ได้เห็นนะไอ้พวกแบบความสามารถแบบเนี้ย มันเป็นสิ่งดีสำหรับแท้งมากนะฮะ ในการที่แบบมี skill หลบหรือว่ามี passive ที่หลบได้เนี่ย ซึ่งวันนี้ผมจะเปิด สิบ ตูมนะฮะ ก็นี่เลยมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เพชร ก็มีตั๋วอีกเยอะเลย มีตั๋วอีกร้อยใบ ร้อยกว่าใบได้ นะครับนี่ ร้อยสิบเจ็ด ใบ เปิด สิบ ตูมนะวันนี้ ก็เพชรอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ อาจใช้ตั๋วร้อยใบในการเปิด ก็ หลังจากที่คลิปน้องฮาริมตัวนี้ ผมก็ได้เปิดไปทั้งหมด สิบ ตูมได้น้องมา ถือว่าไม่เกลือ มาดูกันนะฮะว่าคลิปนี้จารหมีของเราจะเกลือหรือเปล่านะครับ เจ็ดบาปก็ไม่เกลือ เกมนี้ก็คงไม่เกลือเหมือนกัน ถ้าเกลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่ามันจะเอายังไง <laughs> แต่ผมอยากได้นะ เพราะว่าทีมผมไม่มีแท้งที่แบบดีๆเลยนะครับ มีแค่คุณลุงไลอันไง แล้วก็จะมีน้องเอทรอซ่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่แท้ง อยากได้แท้งดีๆสักตัวหนึ่งในทีม ก็นี่แหละนะครับ น้องคนนี้เลย ห้ามพลาดเด็ดขาดคนไหนที่คิดลังเลว่าจะเปิดดีหรือเปล่าน้องตัวนี้ นี่ตู้รียูมีน้องหัวม่วงของเรา อือหือ ก็ ก็เอาเรื่องอยู่ เราไปดู rate กันดีกว่านะครับว่าตู้นี้มีอะไรบ้างนะ ก็มีตัวน้องรียูมีตัวใหม่นะครับ นี่เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเพิ่ม rate ขึ้นมานะครับ ที่เหลือเป็น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะมีเอทรอซ่าเซียวหลิน อายามิ อันนี้สามตัวนี้ไม่ต้องมานะครับ มีแล้วนะ นานาฮาระอันนี้ก็ ก็ได้อยู่นะ เออ ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็เอลิซาเบธอันนี้ก็ได้นะ อามาตีตัวเสี่ยวหลินนะฮะ เทอร์มิเนเตอร์อันนี้ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> นะครับ แต่ถ้ามาก็โอเคไม่เป็นไร เพราะว่าไม่มี ไททันไม่ต้องมา เพราะว่ามีเต็มแล้วนะครับ ที่เหลือก็โอเค SR เนี่ยคือไม่ได้อยากได้แล้ว เพราะว่ามีครบแล้วนะครับ ตัวที่อยากได้ โอเค เราไปดู skill กันดีกว่า ซึ่งตัวของรียูมีเนี่ยเป็นสายตั้งรับประเภทภาคพื้นนะครับ ก็คือเดินตีนนะ แล้วก็โจมตีได้แค่ภาคพื้น ที่หลักๆเลยของตัวเนี้ยจะมีตัดนี่เลย เป็นอัตราหลบหลีกที่สูงมากนะครับ สูงถึง สองร้อย บวกๆเลยอะนะครับ เยอะมากนะ ป้องกันนี่ก็ ก็เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นสายแท้งไง เลือดก็โอเคอยู่นะ ส่วน skill เนี่ย นี่เลยนะครับ skill ปกติหรือว่าการโจมตีพื้นฐานนะฮะ เป็นการเหวี่ยงดาบไปข้างหน้าสองเป้าหมายนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก เอฟเฟกต์ก็ไม่มีนะครับ เป็นการโจมตีปกติเฉยๆนะ skill สองนะครับ พุ่งตัวออกไปข้างหน้าอย่างมั่นใจก็คือแบบก็มาดิครับเลยอ่ะ เออ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบ วินาที เมื่อวางทับ หรือก็คือเมื่อลงมาจะเพิ่มอัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สูงสุดเลยนะครับ ที่ขั้นห้าเนี่ย คือจะมี buff เพิ่มเติม ลด damage ที่ได้รับลง ก็ทำให้ตัวนี้มีความถึกด้วย หลบหลีกได้ด้วย นี่แหละนะครับ เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมคนถึงเล่นเยอะ เพราะว่าหลบหลีกสูงไง โจมตีก็ไม่ค่อยโดน อีกอย่างแทงได้ด้วยนะครับ skill พิเศษคือการหมุนตัวเป้าหมายหวังผลสองนะฮะ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายเสียความแม่นยำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ taunt ห้าวินาทีด้วย แล้วก็ที่ขั้นห้าจะ debuff ลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาถึง ulti นะ ก็เป็นการตีหวังผลสองเป้า พร้อมเพิ่มอัตราหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า วินาที นะฮะ โอเคอยู่นะ เออ ตัวนางจะเป็นสายแท้งที่มีหลบหลีก แล้วก็โจมตีได้ไหมโจมตีได้ แต่ว่าไม่ค่อยแรง ส่วนใหญ่จะเป็นการ taunt แล้วก็หลบหลีก ตัวนางนี่มีความถึกระดับสูงมากนะครับ แล้วก็หลบหลีกได้ด้วย ไม่แปลกนะฮะ ที่ตัวนางจะอยู่อันดับ rank S ของเกาหลี อืม อีกอย่างตัวนางนี่ก็ อืม ก็ใช้ได้อยู่ โอเคมา เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เราไปเปิดกันดีกว่านะครับ สิบตูมแรก ตู้นี้มีเวลาอยู่ประมาณ ประมาณ สิบห้า วัน สิบสี่ วันนะครับ ตู้นี้ มาครับ ตูมแรกนะ ไป อัดหรือยัง อัดแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลืมอัดนะฮะ ต้องพูดทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวลืมไง มานะครับ ตูมแรก SSR จะมาหรือเปล่า ยังไง เฮ้ย <laughs> อย่าบอกนะว่าตูมแรกเนี่ย มันจะประเดิมคลิปเลยอาจารย์ เดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> ทำไมเป็นแสงสีขาวอะไป โอ้โห สีม่วงอ๋อยมาเลยว่ะ ลุงไลอัน โอ้ ลุงไม่ต้องน้อยใจ ผมใช้ลุงชัวร์แหละ แต่ขอแบบมีตัวแท้งอีกสักตัวได้ไหมอะลุง ไป ตูมที่สองนะ ยังไงครับ ตูมที่สอง เออ มา มา เฮ้ย มันต้องไล่สีแล้วจังหวะนี้ ก็ฝากทุกคนด้วย คนไหนที่ดูอยู่นะ ฝากทุกคนนะฮะ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วย บอกว่าจารหมีเปิดอีกแล้ว ดูซิว่าเราจะเกลือไหมคลิปเนี้ย ไป โห ตุ่มที่สองก็ SR เหรอเฮ้ย ถามจริง อือหือ แล้วดู SR สามตัวด้วย <laughs> มา เอาจริงแล้วว่ะ คือแบบมันไม่ได้แล้วไง โปรยเกลือไปเยอะแล้ว สองตูมแล้ว มาตูมที่สาม ไปฮะ น้อง น้องต้องออกแล้วแหละครับผม ไป ไป เออ มันต้องอย่างนั้นดิครับ มันต้องอย่างนั้นดิครับ อือหือ อูมามิ SR ตัวเดียว ตูมที่สี่ ไปฮะ อย่าให้ต้องเปิดเยอะ น้องเอ๋ย น้องจงมาหาพี่ ไป เออ นี่แหละ SSR ยังไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
Hi.
ถามจริงเตี่ยวหลินเต็มคลังเลยเฮ้ย
샤오린입니 다. 전원 이 불리해 지면
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
없이 퇴각하겠 습니다.
จะปั้นแบบสักสี่ห้าตัวไปเลยไหมจังหวะนี้ไม่ต้องเอาไปอัพเวลแล้วเอามาแบบมาปั้นเลยสี่ห้าตัวเออ ออกเยอะเกินออกเยอะมากอะตัวเนี้ย ไม่ต้องมาแล้วน้องตูมที่ห้าไปฮะ ยังไงครับตูมที่ห้าก็วิธีดูเนี่ยน้องๆหลายๆคนก็บอกกันเข้ามาใน inbox หรือว่าในโพสต์ใต้คลิปนะฮะว่าต้องมีเนี่ยต้องมีตัวสองคนนะครับยืนทางขวาแล้วก็มีกล่องเนี่ยคือจะมีโอกาสได้ SSR แต่ก็ขอให้แบบเยอะๆหน่อยได้ไหมเล่า SSR เนี่ยในทีม โอ้โหไอ้นี่ไอ้ไลโน่เองมาแบบเพียบเลยอ่ะ <laughs> ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวก่อนขอแป๊บหนึ่งเองออกเยอะใช่ไหมนี่เลยเดี๋ยวขอสักครู่นะครับทุกคน
레나 씨 랑
Few moments later.
นี่เลยไงเราต้องตั้งมันไว้ไลโน่เพียบบอกเลยว่าไลโน่เพียบเดี๋ยวจะปั้นให้ถึงร้อยด้วยตัวเนี้ยไม่ไหวแล้วคือเยอะเกินเองอะมาเพียบไปครับสรรหาอีกรอบดิสรรหาเรื่องไปจังหวะนี้ตัวแท้งตัวนี้ต้องเป็นตำนานของคลิปนี้ไปครับตูมที่หก มา ฮึบ นี่แหละ SSR มาครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้
처음 뵙겠습니 다, 사장 님.
โอ้โหน้องน้องก็ออกมาเยอะเกินจริงๆนะ
알파 트렉스 이노 베이션의 리더
ในรหัสพี่มีน้องสี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
신지아라고 해 요.
นี่ตัวที่สี่แล้วคือแบบมันเพียบจริงโอ้โหถามจริงว่ะ SSR ออกสองตัวเองถือว่าเกลืออยู่นะไปตูมที่เจ็ด มายังไงครับตูมที่เจ็ดนี้อือหือ ยังไงไล่สีหน่อยไล่สีโชว์พี่หน่อย ฮึบ โอ้โอ้โหไอไอแก๊งนี้นะเพียบนะไอแก๊งนี้นะ หืมตูมที่แปดแล้ว ยังไงครับตูมที่แปดแล้วจะหมดตูดแล้วเนี่ยปึ๊บเฮ้ย SSR โอ้โห เฮ้ยถามจริงเสี่ยวหลินเองจะมาแบบ
샤오 린입니다. 전원이 불 리해지면 미 련 없이 퇴 각하겠습니다.
โอ้โหน้อง นี่น้องจะมาแบบ โอ้โห ไม่มีคำบรรยายว่ะ ฮึบเออ SSR อีกตัวหนึ่งยังไง ยังเฮ้ยตัวแท้งตัวนี้ต้องเป็นตำนานของคลิปนี้ ลีเฮ้ยได้แล้ว
するなんて
เฮ้ยไม่คุ้นไงตอนแรกไม่คุ้นงงอยู่เฮ้ยน้อง
言わないで
น้องหรือเปล่าวะแต่ไม่คุ้นไง
逃がせ合って確か
เฮ้ยได้น้องมาเลยว่ะลียูมีโอเค โอเค เรียบร้อยถือว่า success นะเราไปเปิดตู้คังโซยองกันบ้างดีกว่าได้ข่าวว่าน้องนี่คือเป็น เป็นตัวที่ค่อนข้างเอาเรื่องใช่ไหม อืมโอเคนะครับมี skill ติดตัวสาม skill เลย โอเคไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ไปสุ่มอีกสองตูมไปตูมที่เก้า น้องออกโชว์พี่หน่อยดิขอตูมแรกไปเลยปึ๊บ SR SR มาเลยว่ะ เออ ว่ะตูมสุดท้ายว่ะตูมที่สิบ เฮ้ยใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะจานจานเปิดไปกี่ตูมอะ เฮ้ยเมื่อกี้ตูมสุดท้ายนี่ว่ะไม่ใช่แล้วนี่ตูมที่สิบเอ็ดแล้ว แต่ก็ช่างมันละกันไปตูมที่สิบเอ็ด เราก็แบบอย่าไปกักมีตั๋วเยอะก็อย่าไปกักฮึบ โอ้ โอ้โห พี่ยังชอบเลยว่ะเออโอเคนะครับช่างมันแล้วกันโอเคเราก็เปิดไปทั้งหมดสิบเอ็ดตูมนะวันนี้ก็ได้เป็นน้องรียูมีมาเรียบร้อย นี่ไง ไอไลโน่บอกว่าเอาไปเลย SSR ออกเยอะเหลือเกิน คลิปในวันนี้พี่ก็ถือว่าไม่เกลือนะทุกคนได้เป็นน้องรียูมีตามหวังนะครับอยากได้มานานแล้วคือรอน้องเข้าเซิร์ฟซีมานานแล้วไงคลิปนี้พี่ก็ไม่เกลือไงพี่บอกเลยว่ามือพี่แบบมันมหากาฬอะความเกลือทำอะไรพี่ไม่ได้วะช่วงนี้คือช่วงนี้คือ top form ไงคลิปในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าขอตัวไปปั้นน้องขึ้นเลเวลร้อยก่อนนะก็น่าจะขึ้นภายในวันสองวันนี้แหละนะครับไม่น่าจะเกินนี้ โอเคส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะส่วนในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะฮะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม